สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับช่อง E1Studio วันนี้ผมจะมาต่อ LEGO กันนะครับ เป็น LEGO รถบรรทุกกันนะครับ อย่างแรกเราก็มาตัดถุงกันก่อนนะครับ โดยใช้กรรไกรของเราก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วก็ เท LEGO ออกมาเลยครับ แต่ระวัง LEGO หายด้วยนะครับ ครับ อ๋อนี่ หายากอย่าง อ๋อนี่ไง เจอแล้วครับ มัน เหมือนในคู่มือเป๊ะๆเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ เอ้า เฮ้ย ไอ้ที่เราทำมามัน เราดูผิดหน้ามาตลอดเลยนะครับ เราต้องทำอันนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้เราก็เผลอทำ หน้าแปดแล้วด้วย โอเค โอเค โอเคครับ ก็เสร็จกันแล้วนะครับ เป็นรถบรรทุก LEGO นะครับ นี่เป็นไงบ้างครับ ทำยากมากเลยนะครับ เห็นชิ้นเล็กขนาดนี้ครับ เพราะว่า รู้สึกว่าชิ้นส่วนบางส่วนมัน งงๆนะครับ ในคู่มือเนี่ย ทำตามคู่มือเป๊ะๆเลยครับ นี่ครับ นี่ แต่ยังไม่ได้แปะสติกเกอร์นะครับ เราจะมา แปะสติกเกอร์กันนะครับ เพื่อความสวยงาม ส่วนอันนี้ก็เป็นอะไร เหมือนก็เป็นอะไร LEGO แบบถ้ามันหายก็จะมีอะไร ของ LEGO มาเปลี่ยนได้ครับ ไม่ใช่ว่าผมตอบไม่เสร็จนะครับ เป็น อะไรครับ <laughs> เดี๋ยวก็มาลงไว้ตรงนี้ก่อน เราจะมาแปะสติกเกอร์กันก่อนนะครับ ในคู่มือก็มีว่าต้องแปะตรงไหนกันบ้างนะครับ อย่างอันนี้เป็น ทะเบียนรถนี่ครับ แปะตรงนี้นะครับ โอเค นี่ครับ แล้วก็ เป็นอันนี้ต่อนะครับ แปะตรงไหนนะ อ๋อ นี่ครับ แปะข้างใน ตืด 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 เอ้ย สวยดีนะ แต่ เอ้ย อันนี้แปะยาก อันนี้แปะยาก
A few moments later.
โอเค สวยมากเลยครับ นี่ น่ารักมากเลยครับ ทำเสร็จแล้ว เย้ ดีใจ ก็ได้ออกมาประมาณนี้นะครับ รู้สึกภูมิใจมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะ ทำ ถ่ายมุมรถ มุมอื่นๆบ้างนะครับ ไปชมกัน บุญบุญ โอเคครับ งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ในการทำ LEGO ของผมคันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ